ในบ้านได้มา เป็นว่าหลวงปู่แพ่ง ภูมิ นะครับจะมีพระภูมิสถานที่ว่า ผมถวายก่อน กล่าวสุขภละปฏิภาณอาจารย์สมบัตินอนรับพร้อมกันกับคุณท่านสามเณรทุกรูปที่อยู่ในนี้ก็ขอให้ ผ่านก่อน กล่าวถวายก่อนจะค่อยเป็นอย่าง อุทกังวรัญจา ปฏิคุณสันตุเดี๋ยวมาเพียงวาย เอ่อ
ทางกางเกงสีแดงครับผู้ที่ชอบเกี่ยวกับกีฬาหมัดมวยเป็นอย่างมาก อดีต ยุคเจ็ดสีมาแล้วครับ จอเตะก้านคอนะครับ มาแล้ว ยอดขุนศึกพลังยิ้มเตะขวายอดขุนศึกแลกขวา ศอกกลับโอ้โห อาการดูดูใหญ่ดูดูโอ้โห แลกเตะกันครับ หมดยกหมดยก ระฆังอยู่ไหนระฆังมีระฆัง คู่นี้สูสีครับ แลกเตะกันพันละวันเลยครับ ทุกคนนะครับที่มาครับ เตะขวาครับมีมวยครับมีมวย อ่า อ่าต่อยซ้าย ทีบไว้ครับทีบไว้พลังเอ็ม โอ้ยอดขุนศึกต่อยขวาแล้วเตะไปแล้ว ดูโอ้ เตะทั้งหมัดนะครับเตะแล้วดูรถทั้งหมัดครับ ยอดขุนศึกอาจจะให้ทิ้งของน้อยลงนะ นี่ครับลิ้นปีครับลิ้นปี แทงเท้า เอ้ บังไว้บังแทงขวา เตะโอ้ เป็นมวยนะครับเตะกันมันจริงๆครับ เอาละครับเอาเข่าแล้วเข่านี่ก็เรียกว่าเข่ายัดไส้ครับไม่เข่า เตะขวา เตะขวาอีกทีโอ้ลูกนี้ครับกระโดดเตะบังไว้ โอ้จะสอนครับแต่ลูกนี้บังไว้ได้ต่อนะครับ ของการที่ได้ที่เหลือบอกว่ายกมือขึ้นมาต่อห้าหนึ่ง เอายกมือตัวเองต่อห้าหนึ่ง เอาละครับก็ยกสุดท้าย กรรมการอภิธานให้สัญญาณ ไปซ้ายไปขวาเราแลกมาแล้วตอนนี้ยังจะเตะ เตะ ขวา เออต่อยซ้ายเตะขวาเตะขวา เตะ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  ครับเอาละ รับแทง แทง โอ้แทงแล้วแทงแทง โอ้ เขายัดใส่ลูกนี้ทีไว้ ขวาโอ้ มันจริงๆโอ้ครับ เอาละครับตอนนี้โอ้ อ้าวที่เรียน ดูนะครับกรรมการกรรมการกำลังดูดูครับเสมอแน่นอนนะครับดูจากนี้ นะครับพี่น้องที่มี ของขวัญกำลังใจให้กับนักมวยเกษตรครับ สิบยี่สิบบาทไม่เป็นไรครับเอามาให้กำลังใจครับ เออครับ ท่านใดที่ ครับรางวัลน้ำใจครับรางวัลน้ำใจ ท่านให้มายี่สิบขอให้ท่านได้ไปยี่สิบล้านครับ นะครับยี่สิบล้านกลับไปนะครับ กลับไปทำมาค้าขึ้นครับต้องรับมือรวยครับ หลวงปู่แพ่งของเราให้พรมาแล้วโอ้จากนี้ก็จากร้านคุณตีเล็กก็มาให้คนละหนึ่งแสนบาทครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้นี่ผู้ช่วยสมชาย เห็นไหม โอ้คุณพ่อประคองมาเอราข้างละหนึ่งแสนด้วย นะครับ โอ้อย่าลืมช่วยบรรยายด้วยหากินด้วยกัน ดูครับ กรรมการตัดสินได้คุณว่า
พี่น้องแม่พี่น้องเมื่อกี้ผมก็แพงเด้อแก้โรคแก้ไข้แก้ติดตะไคร้หมด ทุกอย่าง
นี่มวยครับเด้อคนละมวยเมื่อไหร่ไปย้อนหลายเอาพอเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะเอากลับไปก็สุดแล้วแต่นะครับกับหัวหมู
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นชอบมวยผู้แพ้ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลี หมู่บ้านเฮานี่ลูกหลานไปทำครับ
ถ้ามีปลาปลาก็เล่นมวยคือกัน
ครับ ทำงานกลับจากกรุงเทพ กลับจากกรุงเทพมากะ มาเซ่นไหว้บวงบนบานศาลกล่าวเพิ่นเพิ่นก็ รู้สึกว่าสิสำเร็จผลไปหลายๆจนชาวบ้านพัน
ปลาอันใดก็ได้อันนั้น
จน ครับ